พร้อม ส่งสัญญาณให้เริ่มเล่นได้ครับทางด้านไซหนึ่งได้เปิดบอลก่อนหมายเลขสี่ครับให้ปอนปอนว่ายังไงครับ
สวยสวย ไอหวานไปไหนวะ
ปอนปล่อยให้หมายเลขสี่ลำเลียงบอลลูกนี้กระชากไปแล้วลบหนึ่งลบสองแล้วลบหนึ่งหมายเลขไม่จะไปยังได้อยู่ไหมครับลูกนี้มีทางด้านบ้านโนนสวรรค์
พ่อไอหวานล่ะเอาไง ไอหวานมันแย่ง
แย่งบอลได้หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับหมุนบอลต่อให้เพื่อนยาวๆมา
ฝั่งเราอะ แต่มันเล่นดีนะ
ไหนพี่หวานวะ
ด้านซ้ายหนึ่งหนุนบอลอีกครั้งหนึ่งติดที่ ด้านซ้ายหนึ่งได้บอลอีกครั้งหนึ่งชมพู่ครับชมพู่ดกบอลลูกนี้ไม่ผ่านทางด้านโนนสวรรค์หมายเลขสิบสอง หมายเลขสิบสองมีชมพู่เบียดแย่งบอลได้ลูกนี้ไปบอลที่สิบสาม
ทีม
สิบสามจะหนุนบอลมีทางด้าน โนนสวรรค์ดักบอลได้ครับสิบสามตามไปเล่นบอลลูกนี้เบียดแย่งกันกับโนนสวรรค์ลูกนี้โนนสวรรค์บังให้ลูกออกไปทางด้านโนนสวรรค์ได้ทุ่มครับ ทุ่มมายาวๆทางด้านกลับซ้ายลูกนี้ จับบอลได้มองหาเพื่อนแล้วจะล็อกผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านหมายเลขเก้าทางด้านไซหนึ่งครับ หมายเลขเก้าไซหนึ่งตามไปบอลเอาบอลได้ยกบอลยาวๆมาเลยทีเดียวให้หมายเลขสี่ครับหมายเลขสี่ยกบอลลูกนี้ผ่านทางด้านโนนสวรรค์แล้วหนึ่งแล้วไปแล้วครับมองหาเพื่อนแล้วลูกนี้จะยกบอลต่อให้เพื่อนหมายเลขสิบสามครับหมายเลขสิบสามหนุนบอลไปยังได้อยู่ครับยกลูกนี้แม่บอลมันติดน้ำครับ
ไม่ได้หรอก
โนนสวรรค์เห็นท่าไม่ดีลูกลูกนี้หนุนบอลลูกนี้
ยังไม่ออก
ยังไม่ออกครับยังตามไปเล่นได้ลูกนี้ออกไปแล้วครับทางด้านไซหนึ่งได้เตะลูกมุมธง
ไอเดียมันยังไม่ไอนี่
ยังไม่ลง
เปลี่ยนตัวครับหมายเลขสิบสองออกครับทางด้านโนนสวรรค์ครับหมายเลขสามเก้า
อื่น ถ้าคนไหนไม่ไหวอื่นก็จะเปลี่ยนตัว นู่นไงพี่หวาน
แก้เกมแล้วครับหวังที่จะชนะครับเพื่อการันตีในการเข้ารอบต่อไป ทางด้านไซหนึ่งหนุนบอลลูกนี้ติดเท้าของทางด้าน โนนสวรรค์บอลหลุดมาถึงพิรดาครับ
วิ่ง
พิรดากระชากเรือลูกนี้ไม่ไม่ไม่ผ่านทางด้านไซหนึ่งครับ พิรดายังตามไปเล่นบอลได้ครับลูกนี้ยังได้บอลอยู่ที่พิรดาลูกนี้กรรมการเป่าฟาวแล้ว
เปล่าอะไรวะ
พิรดาไป ดันข้างหลังครับ ทางด้านไซหนึ่งได้เปิดบอลครับ
เอารองเท้าไปข้างล่างเลย กินด้วยหนึ่งอัน
หยิบหยิบ
เอาเรามาชมที่สนามกันต่อครับบอลมาถึงทางด้านโนนสวรรค์ครับลูกนี้กระชากไปแล้วทางด้านกราบซ้ายลูกนี้ไปแล้วครับมองหาเพื่อนลูกนี้จะมีเพื่อนเติมไปไหมมองหาเพื่อนกระชากไปแล้วครับลบหนึ่งลบสองไปแล้วลบสองแล้วครับลูกนี้ทางด้านโนนสวรรค์ยังได้บอลอยู่ บ้านโนนสวรรค์ว่ายังไงครับ
พี่หวานเตะ
ลูกนี้ทำบอลลั่นไปครับทางด้านไซหนึ่งได้ทุ่ม
นั่นไงพี่เดีย เมื่อกี้อีหวานเดีย
ทางบ้านไซหนึ่งได้ทุ่มครับน้องชมพู่ครับ
ไอ้หวานขาด
น้องชมพู่ไม่ทุ่มครับปล่อยให้จิ๋มครับจิ๋มทุ่มยาวๆมาเลยทีเดียวหมายเลขสิบเก้าครับติดเท้าทางด้านโนนสวรรค์ครับโนนสวรรค์หนุนบอลมาลูกนี้หนุนบอลตั้ง ยาวๆมาเลยทีเดียวลูกนี้ออกข้างสนามไป ก็ลืมครับ อ๋อสำหรับจิ๋มครับมีอัดฉีดครับท่านคุณครูจิราพรครับชื่อจิ๋มเหมือนกันครับอัดฉีดให้ลูกละห้าร้อยครับสำหรับจิ๋มครับ ขอเสียงปรบมือให้คุณครูจิ๋มนะครับ เอาตอนนี้ไม่รู้ยังไงครับหมู่หนึ่งมีเท่าไหร่จ่ายให้จิ๋มยิงอย่างเดียวนะครับ นะครับมาถึง ในแดนของทางด้านไซหนึ่งครับ โนนสวรรค์บุกหนักเหลือเกินครับ จะมีโอกาสได้ยิงไหมเนาะอยู่แต่แบ็คนี่นะ ทางด้านไซหนึ่งได้ทุ่มครับ ทุ่มยาวๆมาเลยทีเดียวครับ ลูกนี้ได้ทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับ ผู้ใหญ่ครับว่ายังไงครับผู้ใหญ่ทางด้านหมู่สิบเอ็ดครับ <laughs> ทุ่มโดยจิ๋มครับจิ๋มทุ่มยาวๆมาเลยทีเดียวติดหัวทางด้านโนนสวรรค์โนนสวรรค์โดยพิรดาพ่อพูนหนุนบอลลูกนี้ไม่ผ่านทางด้านชมพู่ชมพู่ไปบอลต่อให้เพื่อนหมายเลขสี่หมายเลขสี่ว่ายังไงกระชากบอลอยู่นี่ไปบอลต่อให้ปอนบอลว่ายังไงครับหนุนบอลมาให้สี่ครั้งหนึ่งทีจะผ่านไม่ผ่านครับยังไม่ผ่านทางด้านโนนสวรรค์ครับโนนสวรรค์ไปบอลมามาติดเท้าทางด้านปอนอีกครั้งหนึ่งยังได้อยู่ที่ โนนสวรรค์ครับเอ้ยบ้านหนึ่งครับสายหนึ่งยกลูกนี้ยาวๆมาเลยทีเดียวตามไปเล่นได้ครับลูกนี้ว่ายังไงครับ ผู้รักษาประตูออกมารับบอลได้ครับ กรรมการเป่าครับลูกนี้น่าจะ ฟาวครับแพทย์สนามครับแพทย์สนามแพทย์ประจำทีมครับ
จะลื่นหลบ
นี่ครับแพทย์ประจำทีมกระติกเล็กๆนะครับสะดวกในการวิ่งเข้าไปนะครับ
อืม
พี่ไทยเหล็ก
ช่างมัน
ชอบไหมชอบน่ารักไหมน่ารัก
โอ้ยอย่าพูด
นี่ไงดะ
คู่ชิงครับนัดต่อไปเป็นคู่ชิงครับ
ไม่ใช่อย่าบอกอื่นนะมึงกูอายเออไอ้น้องอื่นไม่ให้
ชิงกับหมู่สามครับ เอามาชมที่สนามครับ ทางด้านนนสวรรค์ได้เปิดบอลครับลูกนี้มาถึงเท้าพิรดา พิรดาครับพิรดาจะกระชากบอลลูกนี้ครับ ไปครับลูกนี้ทางด้าน ใส่หนึ่งทำบอลออกข้างสนามไป พิรดาได้ทุ่มครับ ทุ่มบอลยาวๆมาเลยทีเดียว มาที่เท้าของทางด้านนนสวรรค์อีกครั้งหนึ่งครับ ปั๊มบอลครับลูกนี้ยังได้อยู่ทางด้านสายหนึ่งครับสายหนึ่งสายหนึ่งว่ายังไงครับลูกนี้ ยังได้บอลหลุดมาถึงทางด้านนนสวรรค์ครับนนสวรรค์หมายเลขเก้าลูกนี้จะหนุนบอลให้เพื่อนบอลมันติดน้ำครับยังปั๊มบอลได้ครับลูกนี้หมายเลขยี่สิบเก้าครับยี่สิบเก้าว่ายังไงครับแหม เบียดแย่งบอลได้ครับยังอยู่ที่พิรดาครับพิรดาปั๊มบอลกับน้อยน้อยได้บอลลูกนี้หนุนบอลแนวยาวมาให้เพื่อนบอลยังติดน้ำคลุกคลิกอยู่กลางสนามว่ายังไงครับยังได้อยู่ที่นนสวรรค์นนสวรรค์ได้บอลโดนหมายเลขสองปล่อยให้เพื่อนมายี่สิบเอ็ดหนุนบอลไปออกทางด้านซ้ายซ้ายมาที่พิรดาพิรดาจะยกลูกนี้แม่ไม่ผ่านทางด้านซ้ายหนึ่งยังได้อยู่ที่พิรดาพิรดาทำบอลลั่นมามาถึงหมายเลขเท้าหมายเลข เก้าของทางด้านนนสวรรค์ครับปั๊มบอลอยู่ครับคลุกคลิกกันอยู่กลางสนามครับบอลหลุดมาถึง เท้าของด้านสายหนึ่งครับสายหนึ่งจ่ายบอลมาที่หมายเลขสี่ครับกระชากไปแล้วครับลูกนี้ชากไปแล้วครับลูกนี้บอลมันติดโคลนครับแม่ถ้าสนามดีๆนี่น่าจะถึงหน้าประตูได้ครับบอลหลุดมาถึงชมพู่ชมพู่ยกบอลลูกนี้ไม่ผ่านทางด้านนนสวรรค์ครับนนสวรรค์มายังไงครับกระชากบอลลูกนี้ไปแล้วครับหมายเลขยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าลุยแม่ปั๊มบอลกันเองครับ บอลหลุดมาเท้าไปสิบสี่ทางด้านเจ้าขามใหญ่ครับเจ้าขามใหญ่ยังตอนนี้บุกหนักเลยทีเดียวหวังที่จะ การันตีในการเข้ารอบ มามาถึงยี่สิบเจ็ดครับทางด้านนนสวรรค์เบียดแย่งกันอยู่ครับแหมได้อยู่ที่ไซหนึ่งเจ้าขามใหญ่ครับสิบเก้าครับลูกนี้มองหาเพื่อนแล้วจะจ่ายบอลไปตรงโทนเลยตรงไหนไม่เล่นกันเล่นแม่งตรงโทนนี่แหละไปแล้วครับไปบอลไปแล้วแม่ยกมาแม่ไปผ่านทางด้านนนสวรรค์นนสวรรค์ได้บอลอยู่ครับไปบอลมามาชมพู่ครับชมพู่จะดักบอลได้ลูกนี้พลิกบอลไปแล้ว ยกบอลต่อให้เพื่อนแหมเพื่อนได้พร้อมเล่นครับลูกนี้ทางด้านซ้ายทางด้านนนสวรรค์ไปบอลมาที่พิรดา
เอ๊ะ กูกูยังไม่กินเลย ไม่
พิรดามองหาเพื่อนแล้วครับยกไปแล้วครับมองหาเพื่อนยกไปก็มองไปครับ
เฮ้ยมันจะร้อน กูยังไม่กินข้าวเลยกูหิวไอ้ดา
มองหาเพื่อนแหม มาที่ทางด้านหมายเลขเจ็ดครับหมายเลขเจ็ดทางด้านนนสวรรค์ยกบอลลูกนี้ ไม่ผ่านน้อยครับน้อยเจ็ดทางด้านใจหนึ่งมาที่พิรดาครับพิรดายกบอลลูกนี้จะให้หมายเลขยี่สิบแปดแต่ไม่ผ่านจิมครับจิมหนุนบอลยาวๆมาไปให้หมายเลขเก้ามาที่น้อยน้อยหนุนบอลมาอีกครั้งหนึ่งติดเท้าทางด้านนนสวรรค์ครับนนสวรรค์มาที่พิรดา
ไอ้ห่ากูตกใจหมดเลย เล็บอะไรยาวอะไรนะ โทรศัพท์ไม่ทะลง
พิรดาหมายเลขยี่สิบแปดทางด้านนนสวรรค์มีความจำลองตึ้งเก่งเลยทีเดียวครับลูกนี้กรรมการเป่าฟาวครับ ทางด้านนนสวรรค์ได้ฟรีคิกครับลูกนี้
ไม่ไปเล่นกับเขา
ว่ายังไงครับท่านสอบตทิศครับกับผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่โชนครับ มีอัดฉีดเพิ่มไหมครับ ลูกละห้าร้อยใช่ไหมครับ จบเกมห้าร้อยล้ำหน้าครับลูกนี้ คู่ต่อไปโปรดจับตามองดูให้ดีนะครับ คู่ชิง คู่ชิงสุดท้ายของตารางนะครับ มาที่น้อยครับน้อยหนุนบอลยาวๆมาเลยทีเดียวไม่ผ่านทางด้านพิรดา พิรดามองหาเพื่อนแหม่จะไปเองแล้วครับลูกนี้กระชากหลบน้อยแล้วหนึ่งแล้วหลบไปแล้วครับ
เข้าเลยไม่ต้องส่งหรอก
มองหาเพื่อนมีไหมหน้าประตูของทางด้านซ้ายหนึ่งไม่ผ่านทางด้านซ้ายหนึ่งครับบอลยังหลุดมาที่พิรดาพิรดามีน้อยมาปั๊มบอลครับ ปั๊มบอลมาที่หมายเลขสี่ทางด้านซ้ายหนึ่งครับซ้ายหนึ่งยังได้บอลที่สี่สี่ล็อกหนึ่งล็อกสองมาแล้วปล่อยบอลต่อเพื่อน เพื่อนอย่างที่เพื่อนปล่อยให้หมายเลขสี่เล่นครับลูกสี่แม่ติดน้ำครับติดน้ำลูกนี้ยังได้อยู่ที่สี่หมายเลขสี่ทางด้านซ้ายหนึ่งจะยกบอลลูกนี้ผ่านให้หมายเลขสิบเก้าหมายเลขสิบเก้าได้บอลครับพลิกบอลกลับบอลลูกนี้ มาปล่อยให้หมายเลขสี่ครั้งหนึ่งหนุนบอลไปให้หมายเลขสิบสองครับหมายเลขสองทางด้านซ้ายหนึ่งเจ้าขามใหญ่ว่ายังไง ยังได้อยู่ที่หมอบอลหลุดมาถึงทางด้านโนนสวรรค์ครับมาแล้วครับมาแล้วครับยกบอลยาวๆมาให้พิรดาพิรดาจับบอลแล้วพลิกบอลลูกนี้ได้ครับลูกนี้จะผ่านไหมจะผ่านน้อยไหมผ่านไปแล้วครับน้อยครับน้อยยังน้อยวิ่งเบียดแย่งอยู่กับพิรดาลูกนี้ว่าไงครับเบียดแย่งบอลได้ลูกนี้โอ้โหกรรมการเป่าแล้วครับน่าจะได้ใส่หนึ่งครับเจ้าขามใหญ่ครับได้เปิดฟรีคิกลูกนี้ โดยน้อยครับ น้อยหนุนบอลยาวๆมาเลยทีเดียวจะให้ชมพู่ครับมีทางด้านใส่เนื้อทางด้านนนสวรรค์เบียดแย่งบอลได้บอลหลุดมาถึงหมายเลขสิบเก้าทางด้านนนสวรรค์ไปบอลต่อให้สามสิบสาม สามสิบสามมีทางด้านชมพู่เบียดแย่งบอลอยู่ครับลูกนี้หนุนบอลมาให้เพื่อนหมายเลขสิบสองทางด้านเจ้าขามใหญ่ครับ เจ้าขามใหญ่ยังได้บอลลูกนี้ครับยังได้บอลอยู่มายังไงครับ หนีบบอลครับกรรมการเป่าบอกว่าฟาวล์หรือเปล่าครับ ฟาวล์ไปแล้วครับทางด้านนนสวรรค์ครับได้เปิดบอลครับ โดยพิรดาครับ คู่ต่อไปถึงว่าจะไม่ได้เข้ารอบครับแต่เตะด้วยศักดิ์ศรีครับ <laughs> เดิมพันด้วยครับใครแพ้รับไปเลย หนึ่งพัน บาทครับ <laughs> ไม่ใช่ชนะนะครับ <laughs> บอลนะครับหนุนบอลออกข้างสนามไป สู้กันนะครับสู้จริงๆครับ ถึงบอล อาจจะ
ต่อไปใครแข่งไม่รู้วอลเล่แข่งยัง วอลเล่น่าจะ
บอลทุ่มมาครับลูกนี้แม่ปั๊มบอลกันครับบอลยังอยู่ที่พิรดา พิรดาว่ายังไงครับยกบอลมาหมายเลขเก้าหมายเลขเก้ายกบอลต่อให้เพื่อน บอลหลุดมาถึงเท้าทางด้านนนสวรรค์ครับนนสวรรค์ป้ายบอลต่อให้เพื่อนไม่ผ่านทางด้านไซหนึ่งไซหนึ่งปั๊มบอลลูกนี้มาที่หมายเลขสิบสองครับ
หวานโซ่หวาน หวาน หวาน
หมายเลขสิบสองมา ถึงทางด้านนนสวรรค์ครับนนสวรรค์หนุนบอลไป ถ้าเสมอไม่ให้ใช่ไหมครับ <laughs> เอาไปแล้วครับทางด้านไซสี่ลุดแล้วครับหมายเลขสี่เอาทางด้านไซหนึ่งครับหมายเลขสี่ครับมีทางด้านนนสวรรค์เนี่ยท่าไม่จิ้มบอลลูกนี้ อุรุสาตูออกมารับได้ครับ
หวานเก่งเลยว่ะ
ดุนบอลยาวๆมาเลยทีเดียว ทางด้านบ้านโนนสวรรค์ครับยกบอลลูกนี้ไม่ผ่านทางด้านไซหนึ่งเจ้าขามใหญ่ครับหมายเลขสิบสี่ครับ
เฮ้ย
กี้โดนมือเด็ก
สิบสี่มามาทางด้านโนนสวรรค์
ไม่ไม่ยังยัง
จะบอลได้ลูกดี ว่ายังไงครับลุกมาแล้วครับไปทางด้านใส่หนึ่งว่ายังไงครับลูกนี้สองมาแม่ผู้สามตัวยืนถูกที่ถูกทางครับโอ้ย โอ้ย ว่ายังไงครับทางด้านใส่หนึ่งครับ มีแรงอัดฉีดไหมครับ
ยัง
ถ้าเป็นครูแจงป่านนี้เข้าแล้ว
คู่ต่อไปครับเตรียมตัวให้พร้อมด้วยครับพร้อมแล้วลงสู่สนามได้เลยครับ ว่ายังไงครับท่านผู้นำหมู่ที่หนึ่งครับว่ายังไงครับ เฮ้ ทางด้านโนนสวรรค์นี่ ถึงยังไงห้าร้อยแล้วครับ เปลี่ยนตัวด้วยครับโอ้ยยังครับปล่อยไปก่อนครับ ลูกละสองร้อยครับหมู่หนึ่งครับ แต่ถ้าจิมนะครับ ถ้าจิมยิงเข้ามารับได้เลยครับ
มันเล็กขี้โคลนอ่ะ
เมื่อวานเขาถาม
เอ้ยเอ้ย
เจมบอกว่าแม่เขาถามว่า
เอานะครับเรามาชมที่สนามมาที่พิรดาครับพิรดานะครับ
มันจะเหนื่อยเลยดิ
พิรดาครับ
ดูหน้าตาแต่ละคนดิ
มาบอลมาหลุดมาถึงบ้านโนนสวรรค์ครับวันนี้แดดดมนมตกดีเหลือเกิน ลูกละสองร้อยครับมารับที่ท่านประธานสภาได้เลยครับสำหรับไซหนึ่งครับ ลูกละสองร้อยครับ แต่จิ๋มยังเหมือนเดิมครับแต่จิ๋มยิงเข้ามารับได้เลยครับ กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ <laughs>